เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
ท้องถิ่นเพื่อประชาชน
Good Governance
ทุกวันพุธบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
Good Governance.
โครงการที่ท่านประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์เนี่ยท่านคิดไว้เยอะแล้วก็ที่สำคัญคนที่จะมาต่อยอดแล้วก็สืบทอดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นยังบรัดไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของเราในอบตเรานะ
คลองกระเชน
ของกระเชนแล้วก็เนี่ยสาวๆสวยๆคนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละค่ะที่จะมาทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะพี่
ครับ พื้นที่เฉพาะแปลงนี้ที่เป็นของคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์นี่ประมาณหกร้อยกว่าไร่
โอ้ยวะเพราะฉะนั้นจากโครงการเล็กโครงการใหญ่นี่
นะ ก็จะที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น
จ้ะ
ก็ท่านก็ประสงค์ที่จะอุทิศที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
จ้ะ
โดยรวมตั้งแต่เรื่องศิลปะเรื่องเอ่ออาชีพเชื่อมโยงกับบึงสีไฟที่จะเป็นโครงการหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรด้วย
จ้ะ
ก็เลยพยายามทำที่แปลงนี้ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด
วิ่งเดินจักรยาน
ครับเป็นไปได้ครับ
ถนนประมาณ
ก็รอบบึงสีไฟเนี่ยสิบกว่ากิโล
สิบกิโลแล้วอะไรกว้างเท่าไหร่
เอ่อแล้วก็ สิบสองเมตรเลยที่ที่ตั้งเป้าไว้นะครับเพราะว่า
โอ้โห อืม
สามารถที่ใช้เป็นทั้งวิ่งทั้งเดินแล้วขี่จักรยาน
ได้
ก็มีทางท่านผู้จัดการธนาคารธกสสาขาสามง่ามเป็นผู้อนุรักษ์พันธุ์พื้นเมือง
จ้ะ เออ
เป็นเจ้าของพันธุ์พันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะมาให้เรานี่แหละครับ
เอ่ออบจอบตและที่การประธานสภาอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าทุกอย่าง มันเป็นพันธมิตรกันเนี่ยทุกอย่างใครที่ได้ได้ประโยชน์ไหม ประชาชนมากเยาวชนนี่ค่ะห่างไกลยาเสพติดทำกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นจิตอาสา
เราได้มานำข้าวของจังหวัดพิจิตรเรานะคะที่แบบว่าไม่เหมือนใครเนี่ยค่ะให้ลูกๆเราเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ปลูกลงไปในแปลงที่เราจะเตรียมสาธิตไว้แล้วนำไปปลูกแจกจ่ายให้ชาวจังหวัดพิจิตรของเราทั่วเลยอะค่ะ
จ้ะ แล้วคุณ
ครับคืนความสุขให้คนจังหวัดพิจิตรร่วมกับทางอบจพิจิตรครับ
ก็คือเรา
มีถึงเจ็ดสีนะมี
ปลูกเต็มนาเลย
ครับแปลงที่จะวันแปลงวันนี้คือเป็นแปลงเริ่มต้นเพื่อจะเก็บขยายพันธุ์เพื่อจะไปปลูกบนนาแปลงใหญ่
แล้วเราทำให้แนวเส้นที่เราปลูกไว้เนี่ยเพื่อให้อะไรให้มันขึ้นมาสวย เราจะเป็นพันเป็นร้อยในดวงใจก็ไม่สำคัญแต่เราจะเป็นหนึ่งเดียว To be number one อ่า
ไม่ว่า หลังจากที่ทุกคนรู้ว่าที่นี่จะเป็นแปลงสาธิตเชิงเกษตร
อ่า
ที่ให้ทุกคนมาเรียนรู้ได้มาดูของจริง
จ้ะ
จะเริ่มตั้งแต่การผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์
โอ้แล้วนี่เราเราไม่ต้องใช้เคมีเลย
ทำที่นี่ ไม่จะไม่ใช้ครับที่นี่จะไม่ใช้เคมี
จ้ะ เพื่อจังหวัดพิจิตร
พิจิตร
พิจิตรต้องพัฒนาโดยคน
พิจิตร
เราจะร่วมกันพัฒนา สร้างคนสร้างงานแล้วก็สร้างจังหวัดพิจิตรเย้
บ้านทุ่ง